มื้อนี้พาบอดี้การ์ดมา train การชิมไวน์พี่น้อง ไวน์นะ การเป็นหัวหน้านี่ เฮาต้อง train ลูกน้องทุกอย่างเด้ บ่ว่าการเข้าสังคม การชิมไวน์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่ส่งบอดี้การ์ดเฮานี่ เข้าไปปฏิบัติหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการ ซอกแซกในการทำภารกิจลับ ขั้นแรกคือการดู เฮาเอากระดาษสีขาวนี่เนาะ นี่มาเทียบว่าสีของไวน์เป็นสีอ่อน แดงเข้มแดงอ่อน หรือว่าเป็นแดงจังใดเฮาก็ต้องเบิ่งถ้าแดงเข้มๆแน่ก็จะเป็นพวก ผลไม้ เปลือกแข็ง หรือว่าผลไม้พวกเปลือกสีเข้มจังบอกเล็บแมวรู้จักบอกเล็บแมวไหมเออ อันนี้ดูใช่ไหม แล้วก็ดม ดมเนาะพี่น้องเฮาก็สิบอดี้การ์ดลองดมเบิงกินจังไดล่ะ
บอกคิวๆ
คิ้วๆอันนี้เราอนามัยจัดเราบ่กินเหล้าเราเป็นคนดี เฮาเอาปฏิบัติอย่างเราเด้อบัดนี้ ดูดมแม่นบ่ล่ะ อม ข่อยบ่ได้ให้เจ้าอมข่อยสิอมโอ้ยนี่อมแม่นบ่เนี่ย ออกดัง อมแม่นบ่ เฮาอมเฮาก็บ้วนๆจักหน่อย แล้วก็กลืนพอเฮากลืนปุ๊บเฮาก็กลืนปุ๊บลงแล้วก็เฮาก็หายใจออกปึ๊บ มันก็สิได้กลิ่นของไวน์ บัดนี้สุดท้ายมันบ่จบเด้ การชิมรสชาติของไวน์นี่ เฮาต้องรู้สึกว่า เอ้ย ในปากเฮานี่มันยังหลงเหลือกลิ่นอิหยังอยู่ <laughs> เจ้าต้อง เจ้าต้องเบิ่งได้
กินน้ำลายแล้วครับ
เออนั่นละเออข่อยทำท่าหัวซื่อเพราะว่าเฮากินแล้วเฮาต้องนกหัวเราะเฮาต้องมีความสุขในการชิมไวน์บ่ล่ะอ่ะ เชฟ ลองเล่นให้บริการเบิ่งกันนะ คนแรก การรินไวน์นี่ เขาสิรินไวน์อย่างถูกต้อง เพราะว่ามาจากประเทศออสเตรเลีย อ่ะ ดู ทดสอบเด้อ ดู อ่า สี อ่า สีเป็นได
ได้ครับ
ได้ครับ สีออกแดงๆเนาะ
ออกแดงๆครับ
อ่ะ ดมมันกันนะ ดม ดม หมุน เลื่อนไปเลื่อนมาดม อืม ดมคือยาหมองยาดมยาอมนี่แหละ เป็นไดดมกินเป็นได
คิวๆหน่อย
คิ้วๆอีกแสดงว่าธาตุตัวบ่ถือตัวบ่ตัวบ่ค่อยกินเหล้าเอ้า อมบัดนี้กลัวกลัวจักหน่อยให้มันลงใต้ลิ้นจังสิได้รับรสชาติ เออได้ละอืมอม เออ <laughs> ค้างไว้ค้างไว้เออกลืน
ครับ
หันใจออก ไปสำหรับบอดี้การ์ดคนนี้ ริน รินให้เราเบิ่งว่าเราสิเป็นจังไดให้ทดสอบอ่ะ ดูก่อน เออ เร็วๆเด้อฟ้ากำลังฮ้องอยู่นี่ดมดมมันกันนะอืมได้กินหยัง
กินคือบักกะทกโลกนี่นะครับ
กินคือบอกกระทกโลกอมมันกันนะอม อมอืมกลัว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  อืมกลืนหันใจออก พุทโธพุทโธหันใจออก เป็นไดมีอีหยังหลงเหลืออยู่ปาก
ไม่มีครับ
เอาไหมกะสันเอาไหมแท้แล้วไหมมันมีหยังหลงเหลืออยู่ปากแล้วเนี่ย เฮ้ย ไหวบ่ผ่านบ่ขัดไหวมาแนวใดเอาดูดมอมกลืนดู อืมดม อม เออ เอออืมสละกลืนหันใจออกปะนี่อย่าให้น้ำมันออกดังเนอะปุ๊บ มีหยังบ่ บ่บ่มี
ไม่มี
ว่ายมันบ่ดีเอาเทไหมเทไหมอีก เทไหม โอ้แสดงว่าว่ายมันบ่ถึง ว่ายมันบ่ถึงได้นี่ปีเตือนบ่
แม่นครับ
เอาเจ้าลองมาเบิ่งกันนะมันประผิดประเภทว่ายบ่ก็ได้เอา
ผมบอก
แมนดู เออเป็นได
ได้การครับ
ได้การเนาะสีแดงออกแดงดีแดงเลือดนก ดม ว่ามันกินบอกกระทกโลกได้เนาะ มันกินอย่างบอกเล็บแมวบ่ตัววะ
ใช่ครับ
เออ อมแล้วก็กลืน มีอย่างลงเหลืออยู่ปากบ่ อืม อืมเป็นไง เป็นจังได เป็นไง ได้การอยู่เนาะ
ได้ครับได้ครับ
เอาเฮาฉลองเฮาฉลองดูดมอมกลืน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 ดูดมเดินเดินดูดมอมกลืนดูดมอมกลืนใช่โยดูดมอมกลืนดูดมอมกลืนดูดมอมกลืนเย้
ใช่โย
ปาดกระ
ไป
พี่นา